ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ 10 พฤศจิกายน ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ารายงานล่าสุดออกมาครับมีเหตุการณ์ที่ตึงเครียดเพราะว่าเขมรมียิงป่วนไทยเราพร้อมกับเผชิญหน้ายั่วยุด่านไทยเราครับที่บริเวณปราสาทตาเมือนธมประกอบกับอัปเดตออกมาครับทัพฟ้าของเราเนี่ยจัดหนักจัดเต็มเลิกคุยเขมรทันทีเลยและสั่งยุติทุกข้อตกลงที่เคยทำร่วมกันมาซึ่งก็เป็นอัปเดตอย่างต่อเนื่องกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ในการเหยียบกับระเบิดของฝั่งไทยเราโดยเรามาเริ่มกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตจากรายงานล่าสุดกันก่อนเป็นการแถลงชี้แจงอย่างเป็นทางการของกองทัพภาคที่ 2 เองกับเหตุการณ์เหยียบทุ่นระเบิดของเขมรนะครับโดยทหารไทยเราเนี่ยบาดเจ็บสาหัส1นายครับแล้วก็ไม่สาหัสเนี่ย1นายก็เป็นเหตุการณ์ที่ผมรายงานไปก่อนหน้านี้นะครับกับการเหยียบทุ่นระเบิดกับระเบิดของเขมรอย่าง PMN2 โดยกองทัพภาคที่2ครับได้มีการชี้แจงออกมาครับว่าเราเนี่ยมีการลาดตระเวนตามเส้นทางที่ใช้ตามปกติเลยห่างจากแนวชายแดนประมาณ1กิโลเมตรย้ำว่า1กิโลเมตรนะครับถือว่าห่างกันเยอะมากซึ่งการที่เราลาดตระเวนนั้นก็เพื่อเฝ้าระวังรักษาความปลอดภัยของพื้นที่รวมทั้งป้องกันการลุกล้ำอธิปไตยของเขมรเองแล้วขณะลาดตระเวนครับได้เกิดเหตุเหยียบกับระเบิดบริเวณทิศตะวันออกในห้วยตามาเรียอำเภอกันทราลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเองทำให้กำลังพลนั้นได้รับบาดเจ็บ2นายเลยนะครับก็เป็นจ่า1นายกับพลทหาร1นาย1คนเนี่ยต้องสูญเสียอวัยวะไป1ข้างด้วยนะครับอีกคนนึงก็บาดเจ็บบริเวณหน้าอกซึ่งในเบื้องต้นครับก็ได้เข้าควบคุมสถานการณ์และก็นำตัวผู้บาดเจ็บนั้นส่งโรงพยาบาลตั้งแต่ได้รับอาการบาดเจ็บแล้วตอนนี้เราก็จะมีการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับและก็ส่งผู้เชี่ยวชาญนั้นเข้าตรวจสอบว่าสุดท้ายแล้วทุ่นระเบิดของเขมรที่วางเนี่ยเป็นการวางใหม่หรือว่ามันเป็นทุ่นระเบิดเก่าแต่ผมก็ยังเชื่อว่ามันเป็นทุ่นระเบิดใหม่อย่างแน่นอนเพราะอย่างที่กองทัพภาคที่2รายงานออกมาเลยครับมันเป็นเส้นทางที่เราเนี่ยใช้ลาดตระเวนตามปกติเลยนะครับเราไม่ได้มีการเดินออกนอกเส้นทางแล้วเขมรเขารู้อยู่แล้วแหละครับว่าเราเดินเข้าทางนี้ออกทางนี้ที่สำคัญไปกว่านั้นครับมันห่างจากแนวชายแดนเนี่ย1กิโลเมตรคือไม่ใช่น้อยๆเลย1กิโลเมตรถ้าวิ่งไปเดินเนี่ยยังไงก็เหนื่อยแน่นอนแต่เขมรครับเขามีการลอบมาวางจนได้เท่าที่ติดตามดูตอนนี้เนี่ยพี่น้องทหารที่ร่วมฝ่าฟันอุปสรรคกันมาเขาก็ไม่ค่อยยอมเหมือนกันนะครับกับเหตุการณ์ที่เราเหยียบทุ่นระเบิดกับระเบิดแบบนี้ซึ่งแค่นั้นก็ยังไม่พอครับหลังจากที่เราเหยียบกับระเบิดทุ่นระเบิดไปเนี่ยยังมีรายงานล่าสุดเพิ่มเติมออกมาครับก็ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ขณะทำการตรวจทุ่นและก็เตรียมวางลวดหนามนั้นได้ตรวจพบทุ่นระเบิด PMN2 ครับจำนวน2ทุ่นบริเวณปราสาทโดนตวนนะครับเบื้องต้นเนี่ยเราก็เข้าดำเนินการเก็บกู้เป็นที่เรียบร้อยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้เลยนะครับเป็นการตรวจพบอีกแล้วกับทุ่นระเบิดใหม่ของเขมรแล้วก็เหมือนเดิมครับเขมรตั้งใจมาวางเพื่อที่จะก่อกวนเรายั่วยุเราแต่ว่าแค่นี้มันยังไม่พอครับต่อมาเนี่ย มันยังมีรายงานเพิ่มเติมอีกว่าในช่วงบ่ายของพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมนั้นมีเหตุตึงเครียดเกิดขึ้นเพราะทหารกัมพูชาครับยิงปืนเล็กเพื่อยั่วยุทหารไทยเรานั้นและสองฝ่ายเนี่ยก็มีการประจันหน้ากันทำให้บรรยากาศเนี่ยเป็นไปอย่างตึงเครียดอย่างมากเลยโดยก็เลยทำให้แม่ทัพภาค 2กับผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีนั้นลงพื้นที่ด่วนเลยหลังจากเขมรมีการยิงปืนเล็กเนี่ยยั่วยุไทยเรา 4-5 นัดได้มันเป็นสิ่งที่เราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับแต่เขมรมีการยั่วยุก่อกวนอย่างต่อเนื่องแล้วตอนนี้เนี่ยส่งผลให้บรรยากาศโดยรวมนะครับในสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรากับกัมพูชานั้นโดยเฉพาะด้านจังหวัดสุรินทร์ครับและปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรักนั้นยังคงเฝ้าระวังเป็นอย่างสูงเลยแต่ด่านให้เราเนี่ยพอเขมรยิงปืนเล็กมา 4-5 นัดเราก็ไม่ได้มีการตอบโต้นะครับขณะนี้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็อยู่อย่างใกล้ชิดกันเลยนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดบริเวณพื้นที่กองทัพภาคที่2ครับและนอกจากนี้ยังมีรายงานเพิ่มเติมอีกว่ากองทัพนั้นได้มีการเรียกกำลังพลกลับแนวหน้าภายใน 24 ชั่วโมงเพื่อที่จะตรึงกำลังโดยก็ต้องรอทางกองทัพออกมาชี้แจงอีกรอบหนึ่งนะครับออกมารายงานอีกรอบหนึ่งว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะมีมาตรการเด็ดขาดอย่างไรกันบ้างโอ้โหถือว่าเป็นการยั่วยุของเขมรนะนี่เป็นการลงนามสันติภาพกันแล้วขนาดประธานาธิบดีทรัมป์ของอเมริกา มายอมลงนามกับไทยเรามาร่วมลงนามกับไทยเราเนี่ยเขมรก็ยังไม่หยุดนะครับและผมเชื่อว่าฮุนเซนเนี่ยรู้อยู่แล้วแหละครับเขามีแผนอยู่ในหัวอยู่แล้วว่าจะยั่วยุไทยเรายังไงเพื่อที่จะลากขึ้นไปให้ถึงเวทีโลกให้ได้แล้วให้เราเนี่ยเสียเปรียบมากที่สุดเพราะว่าตอนนี้เราแทบจะไม่เสียเปรียบเขมรเลยนะครับเขมรก็เลยต้องการให้เราเนี่ยปฏิบัติอย่างแข็งกร้าวซึ่งถามว่าเราต้องทำไหมตอนนี้เราก็ต้องมีตอบโต้มีสวนกันบ้างนะครับแต่อาจจะไม่ได้สวนแบบหนักหน่วงแต่ก็ต้องสวนเป็นการยั่วยุเหมือนกันเพราะเราโดนอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่รับไม่ได้อยู่แล้วนะครับเขมรมายั่วยุอยู่ฝ่ายเดียวเลยไม่ว่าจะเป็นการยิงปืนเล็กยั่วยุการวางทุ่นระเบิดคืออย่างที่ผมบอกแหละเราเป็นเป้านิ่งแบบนี้เนี่ยมันเสียเปรียบเยอะมากนะครับเราแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากประท้วงและก็ประท้วงและก็ประท้วงอีกตอนนี้กระดาษเนี่ยมันจะทับฮุนเซนเสียชีวิตอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเยอะมากเราประท้วงไปเนี่ย600กว่าครั้งนะตั้งแต่ที่มีแบบเขมรลุกล้ำอธิปไตยมาหรือว่าย้อนกลับไป10ปีก่อน5ปีก่อนเนี่ยเราประท้วงเยอะมากซึ่งก็อาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้นะครับที่เราจะไม่ประท้วงใช้ไม้แข็งเล่นกับเขมรบ้างเพราะไปใช้ไม้อ่อนแบบนี้เขมรชอบอยู่แล้วกับการเอาเปรียบคนอื่นเช่นเดียวกับทัพฟ้าของเราครับที่ล่าสุดออกมาประกาศกร้าวเลยว่าประกาศยุติข้อตกลงกับเขมรทันทีจนกว่าปฏิบัติการใดๆของกัมพูชาครับที่แสดงถึงความเป็นปรปักษ์นั้นไม่มีอีกแล้วกับไทยเราซึ่งกองทัพอากาศก็ขอยืนยันว่าจะปฏิบัติหน้าที่และก็รักษาผลประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้งอันนี้เป็นสิ่งที่กองทัพอากาศประกาศก้าวออกมาแล้วนะครับถือว่าเป็นอีกทัพหนึ่งที่ประกาศออกมาคือยื่นคำขาดไปเลยยังไงก็ไม่คุยกับเขมรคือเลิกคุยไปเลยในช่วงนี้นะครับเพราะยังเป็นปรปักษ์ต่อกันอยู่คือเรื่องราวเนี่ยมันจะดีกันอยู่แล้วนะอย่างน้อยๆเนี่ยกระแสก็ drop ลงไปแต่ว่าเรามาโดนแบบนี้มันก็เป็นสิ่งที่ยอมไม่ได้คือเรามาโดนแล้วเป็นเป้านิ่งเนี่ยมันไม่สมควรโดยอย่างยิ่งเลยแล้วยังมีอัปเดตออกมาล่าสุดอีกนะครับเกี่ยวกับรัฐบาลไทยเราที่นายกอนุทินนั้นสั่งหยุดปฏิญญาสันติภาพกับไทยกัมพูชาแล้วหลังจากที่ไทยเราเนี่ยเหยียบทุ่นระเบิด พร้อมกับหนุนการตัดสินใจของกองทัพและหยุดการส่งเชลยศึกทั้งหมด 18 คนอันนี้ถือว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่มากกับการส่งเชลยศึกนะครับเพราะเราเคยถามไปแล้วว่าเชลยศึกอยากกลับไหมก็บางส่วนไม่อยากกลับแล้วขอทำฟันด้วยถือว่าเรากดดันแทบจะไม่ได้เลยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแล้วเราก็มีการเรียกสมช.เนี่ยประชุมด่วนเลยในวันพรุ่งนี้นะครับหลังจากเหตุการณ์เนี่ยตึงเครียดขึ้นแล้วทางนายกอนุทินก็บอกว่ารอดูไทยตอบโต้ซึ่งเราก็ต้องรอดูแหละว่าจะมีการตอบโต้ยังไงโดยเป็นพี่น้องทหารเองครับที่อยู่ในแนวหน้าเนี่ยเขาก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยเรายอมมายอมแบบจนถอยแบบ เราไม่ได้ถอยแบบแนวหน้าออกมาจากพื้นที่แนวชายแดนนะแต่ว่าเราแบบไม่พยายามเผชิญหน้ากับเขมรนะครับคือเราไม่ตอบโต้เราไม่ทำอะไรมากเขมรเหมือนจะได้ใจด้วยแหละเพราะว่าเห็นเราไม่ตอบโต้เห็นเราไม่ได้มีการยั่วยุคืนเขมรก็ทำหนักเข้าหนักเข้านะครับเป็นเพื่อนบ้านที่เกเรจริงๆซึ่งก็มีคำถามอยู่มากมายนะครับว่าเราควรใช้เวลานี้แหละบุกเอาคืนปราสาทตาควายและก็ปราสาทคณาซักทีเอาแบบไม่เขมรนั้นตั้งตัวไปเลยเพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่ของเรามันอยู่ในดินแดนของไทยเราถ้ามีโอกาสจะทำเนี่ยช่วงนี้เป็นโอกาสที่เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าลงนามกันทุกอย่างเนี่ยลงนามสันติภาพกันแล้วมีการบรรลุข้อตกลงหลายต่อหลายอย่างเก็บกู้ทุ่นระเบิดกันแล้วแต่ก็ยังพบเหมือนเดิมซึ่งจุดที่พบเนี่ยผมเชื่อว่าทหารแนวหน้าเขาก็จะรู้แหละว่าเป็นเส้นทางลาดตระเวนทุกรอบเลยนะครับเรามาทางนี้เราก็เดินผ่านเส้นนี้เรามาฝั่งไหนเราก็กลับฝั่งนั้นถ้าเกิดว่าเป็นระเบิดเก่าเนี่ยทำไมเราไม่เหยียบตั้งแต่ที่แรกนะครับอันนี้เรามาเหยียบในช่วงที่เราลาดตระเวนรอบใหม่เจรจาสันติภาพกันอยู่แล้วขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าประท้วงไปมันก็เท่านั้นเพราะว่าก่อนหน้านี้เราประท้วงไปไม่รู้กี่ร้อยครั้งแล้วเนี่ยเขมรก็ยังทำเฉยเหมือนเดิมแล้วยังมีหน้ามาเยาะเย้ยอีกนะครับไปดูโปรไฟล์ของเขมรหลายต่อหลายคนมีการเยาะเย้ยถากถางกับการเหยียบกับระเบิดของไทยเราครั้งนี้เป็นอย่างมากยืนยันการันตีนะครับว่าคบไม่ได้โดยแท้จริงแม้แต่วินาทีเดียวเลยแบบนี้ต้องจัดกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับมีปึ้งป้างขึ้นมาจริงๆมันก็ปึ้งป้างเลยนะเขมรยิงมา 4-5 นัดเนี่ยเราเองก็ยังไม่ได้มีการเอาคืนแบบเท่าที่ควรเท่าไหร่แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องรออัปเดตกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าหลังจากนี้หลังจากประชุมสมช.เสร็จปั๊บเนี่ยประชุมความมั่นคงเสร็จปั๊บจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเขมรจะโดนอะไรกับไทยเราซึ่งดูเหมือนเราเอาจริงเอาจังกับรอบนี้มากนะครับมีการยุติสันติภาพมีการระงับสันติภาพชั่วคราวเขมรต้องหาทางรับผิดชอบไทยเราให้ได้เพราะว่าเสียขาไปแล้วเนี่ยเพราะว่าเสียไปแล้วมันเอาคืนไม่ได้จริงๆกับอวัยวะหนึ่งก็ต้องรอติดตามกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้เรามาคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย